สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะจ๊ะ มาเรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินกันต่อ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับอากาศหนาวๆที่เราได้สัมผัสในปีนี้ ปกติจะสัมผัสแป๊บเดียวแต่ปีนี้รู้สึกว่า มันฟินกับบรรยากาศมากเหมือนกันนะ <laughs> ใครรู้สึกอย่างอาจารย์บ้าง รู้สึกฟินน่ะ แต่ว่ามันไม่รู้ว่าจะหนาวนานแค่ไหนไง แต่ว่าชอบจังบรรยากาศแบบเนี้ย มันดีมากๆเลยนะ <laughs> ถึงจะหนาวสักหน่อย อ่ะ ระวังสุขภาพกันด้วยละกัน เพราะว่าการปรับเปลี่ยน อุณหภูมิในร่างกายก็ มันจะปรับเปลี่ยนไป ฉับพลันทันด่วนเกินไปนะจ๊ะ มาเรามาอัปเดตสถานการณ์รักกัน มารักการงานการเงินมากันที่ วันพฤหัสจ้ะพฤหัสบดี มาดูที่งานเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณว่า เป็นเช่นไรในเดือนนี้นะคะ การงานการเงินชีวิตรักนะจ๊ะ ช่วงนี้มีคนเข้ามาได้รู้จักหรือได้สังคมแวดวงสังคมใหม่ๆหรือไม่จ๊ะ หรือมองถึงการงานที่คุณกำลังวางแผน คิดถึงแผนงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง เครียดอยู่นะ เหมือนกำลังตัดสินใจไม่ได้ในบางเรื่องด้วยแหละ อารมณ์ประมาณเหมือนแบบว่า เอายังไงดีโอ้ พฤหัสชีวิตดูมีความสุขดีนะ เพียงแต่มันก็มีเรื่องดักๆเข้ามาให้เราได้คิด ได้ตัดสินใจหรือได้เศร้าได้เครียดเหมือนกัน ช่วงนี้นอนไม่หลับหรือเปล่าคะ นอนหลับบ้างไม่หลับบ้างหลับไม่สนิท ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้ สุขภาพไม่ค่อยดีอะถ้าเป็นอะไรมากๆก็ไปหาหมอ อาจจะมีเกณฑ์ล้มหมอนนอนเสื่อไม่สบายได้เหมือนกัน อ่ะ มากันที่ไพ่ใบแรกเลยจ้ะ ไพ่ใบแรกเป็นสองไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้าจะมองถึงการมองไปถึงอนาคตข้างหน้า อนาคตอันไกลปูนเลย ก็อาจจะกำลังวางแผนหรือว่าคุณอาจจะเริ่ม มองหรือศึกษาอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้หมกมุ่นอยู่กับการศึกษาอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีคนที่จะมาร่วมงานหรือว่า ต้อง <coughs> ทำงานอย่างเป็นทีมบางทีก็รู้สึกถึงความ เป็นคนทำอะไรคนเดียวจนชินน่ะ แต่ทำงานเป็นทีมได้ไหมทำได้ ก็ทำได้ นะคะ หรือช่วงนี้จะมีตัวช่วยที่มีความสามารถหน่อยตัวช่วยที่ดีสำหรับคุณเนี่ยเข้ามาเป็นตัวช่วย ให้คุณได้ปรึกษาหารือหรือได้คนที่เป็นตัวช่วยที่มันมีความสอดคล้องต้องกัน อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ แต่ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนกัน อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตาบางทีเราก็เป็นคนเอาแต่ใจนะ เอาแต่ใจเชื่อมั่นในตัวเอง บางครั้งก็ บอกไม่ถูกอารมณ์ของคุณเนี่ย มันเป็นคนที่ดูเหมือนช่วงนี้นะช่วงนี้เฉยๆมีความสลับซับซ้อนทางอารมณ์ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตบางทีก็หาความสุขกับชีวิตไม่ได้บางทีก็ชอบทำในสิ่งที่ตัวเองทำแต่บางทีก็ไม่ชอบเลยบางทีก็ไม่ชอบเป็นคนแบบนี้เลยบางคนก็ <laughs> ช่วงนี้อยู่ในอารมณ์ของความเปราะไหว ทางอารมณ์เป็นคนเซนซิทีฟสูงอะเป็นคนคิดเยอะนะซ่อนคมซ่อนความคิดแต่ก็ไม่ค่อยแสดงออก มีความน้อยอกน้อยใจเหมือนกันเป็นคนมีสติปัญญาดีนะคะช่วงนี้ ก็มีลางสังหรณ์แม่นยำด้วยช่วงนี้ไปทำอะไรก็ใช้ลางสังหรณ์เป็นตัวชี้วัดสักหน่อยก็ดีนะคะระวังไปอยู่ในเรื่องของอะไรก็ตามที่มัน ยึดมั่นถือมั่นเกินไปมีความยึดมั่นถือมั่นมากเกิน ตังมีช่วงนี้เงินมีค่ะเป็นคนมีทรัพย์ เป็นคนมีทรัพย์เบื้องหลังเป็นคนมีทรัพย์ก็ดูมีความสุขดีนะ แต่ช่วงนี้เหมือนจะเป็นคนขี้เหนียวด้วย อารมณ์ช่วงนี้จะใช้เงินใช้ทองขี้เหนียวคือเวลาขี้เหนียวก็คือขี้เหนียวนะเหนียวมากด้วยแต่ถ้าเวลาไม่ขี้เหนียวก็เปย์แบบสายเปย์สุดๆอ่ะรู้จักป่ะมันเหมือนสุดโต่งอ่ะคุณไม่มีตรงกลางอ่ะ บางทีก็แบบบางสิ่งบางอย่างไม่ควรเขียมก็เขียมเขียมประหยัดเชียแต่บางสิ่งบางอย่างไม่ควรประหยัดก็ ถ้าฉันจะเปย์อ่ะถ้าฉันชอบใจอ่ะถ้าฉันชอบใจฉันรักใครฉันก็เปย์อ่ะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ย จะมีข่าวดีเรื่องของการทำงานเข้ามาค่ะจะมีข่าวดีมีการเฉลิมฉลองมีความสุข ช่วงนี้ชีวิตรอบข้างการงานมีความสุขดีแต่อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริงๆอารมณ์อาจจะดูเซนซิทีฟกับเรื่องราวต่างๆหรือเรื่องที่ต้องแบกรับหรือเรื่องที่มีปมที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจแค่นั้นเองนอกนั้นจริงๆชีวิตคุณเนี่ยมีสตางค์ก็มีความสุขดีเป็นคนที่มีความมานะพยายามอดทนทุกวันนี้อดทนทนต่อสิ่งต่างๆทนแต่สิ่งยั่วยุนะจ๊ะช่วงนี้อาจจะได้พบได้เจอมิตรใหม่ได้กัลยาณมิตรที่ดีได้บรรยากาศที่น่าภิรมย์มีความผ่อนคลายนะอารมณ์ประมาณนี้เลยความรักล่ะมาที่กับความรักกันมั่ง ความรักความสัมพันธ์ บางคนน่ะเคยเป็นอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนหรือเปล่าหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เรา มีแฟนแต่รู้สึกไม่มีความเหงาเป็นเจ้าเรือนบางคนมีรักใครอยู่ในใจเราเป็นโสดนะ มีคนเข้าหาเยอะเสน่ห์แรงเลือกเกินอารมณ์นี้ ความรักความรักความรัก มันมองถึงสถานการณ์ความรักที่คุณก็มีความสุขกับชีวิตคุณดีนะ ช่วงนี้มีความสุขกับความรักดีแต่บางทีก็เหงาอ่ะมีความเซนซิทีฟและเหงามีความเหงาเป็นเจ้าเรือนคือใครถ้าถือไพ่ใบแบบนี้นะ The High Priestess เนี่ย มันเป็นไพ่ของคนที่พูดตรงๆว่า มันอ่อนไหวเปราะบางทางอารมณ์เขาเรียกว่ามีความอ่อนไหวเปราะบางทางอารมณ์มากใครเข้าไม่ถึงและบางทีตัวคุณเองก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณต้องการอะไรนะ คุณเองคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณต้องการอะไรบางทีเราก็ ไม่ใช่ต้องการพอต้องการพอได้แล้วเราก็บอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ย นั่นคืออะไรวะ มีการเดินทางมีการโยกย้ายโอ้ยเงินทองดีมีคนมีทรัพย์เป็นคนมีทรัพย์ก็ยิ่งแก่ยิ่งรวยยิ่งฐานะดีบางทีอาจจะได้บ้านบางคนอาจจะอยากได้บ้านเพิ่มก็ได้อยากได้บ้านบางคนอาจจะแบบยิ่งแก่ยิ่งมีสตางค์ยิ่งมีฐานะนะครอบครัวดีนะจ๊ะ ความรักช่วงนี้ รู้สึกว่าก็นิ่งๆอยู่นะนิ่งๆไม่ทุกข์เหมือนแต่ก่อนละมาดูคนโสดที่จะมีคนเขาเดี๋ยวก็ขอดูความรักคุณนิดนึง ขอดูความรักอีกสักนิดนึงก็ไปที่คนโสดกัน คุณเป็นคนดูตรงดูแรงดูตรงดูแรงดูมั่นใจมีอะไรก็อาจจะพูดออกไป ทันทีทันใดเลยก็ตาม ความรักเหรอ ถ้ารักเขาชอบใครเนี่ยคุณก็รักอยู่กับคนนั้นแหละ คุณสามารถจะควบคุมความรู้สึกคุณได้ดีความรักไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงถ้าช่วงนี้ในภาพรวมๆของคนมีความรักคนโสดล่ะ มีใครเข้ามาไหม คนโสดมีใครเข้ามาไหม คนโสดเหรอคนโสดหรือคนไม่โสดก็ได้มีคนเข้ามาชอบค่ะ คนเข้ามาชอบเยอะ คนเข้ามาชอบเยอะไพ่สลับกันได้ในการอ่านและเป็นการดูดวงโดยรวมๆนะจ๊ะบอกไว้ก่อน คนโสดมีคนเข้ามาค่ะเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า จริงๆคุณเป็นคนมีเสน่ห์คุณอาจจะเป็นคนที่อัธยาศัยดีไปไหนใครก็รักไปไหนใครก็ให้ความเมตตาด้วยอัธยาศัยใจคอด้วยความเป็นเขาเรียกว่าคุณเป็นคนใจใหญ่นะ ดูนักเลงอ่ะใจนักเลงอ่ะเรียกใจนักเลงอ่ะเป็นคนดีเป็นคนแบบพูดจาก็ดีด้วยอ่ะ คุณมีคนเข้ามาแต่ดูแล้วไม่น่าจะเอา <laughs> ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชัดเจนว่าเรามั่นคงต่อกันค่ะชัดเจนว่าคนไม่ชัดเจนคือสถานะบางสถานะที่ถูกปิดบังแต่ชัดเจนคือเราอยู่ด้วยกันเรามั่นคงต่อกันมีทะเลาะกันบ้างนะ ชัดเจนที่ว่าเราก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนแค่ชัดเจนตรงนั้น รักซ้อนรักสามเศร้าล่ะ รักซ้อนรักสามเศร้าถ้าใครอยู่ในรักซ้อนคนที่คุณรักเขาอาจจะอยู่กับคุณเพราะเงินเพราะผลประโยชน์คุณมีประโยชน์อะไรกับเขามีความรักไหมก็มีแหละก็มีความรักมีความผูกพันแต่เขามีใจ เขามีตังค์คุณมีตังค์เขามีใจถ้าคุณไม่มีตังค์เขาคงไม่มีใจ ในสถานะของคนบางคนที่เป็นรักซ้อนนะบอกตรงๆเลยว่าเขาอาจจะรักเราเพราะเงินเพราะผลประโยชน์ที่เราให้กับเขาเขาได้ประโยชน์กับเรามหาศาลในการที่เขาอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาทำอะไรก็ตามเขาทำเป็นคนดีเขาพูดอะไรดีๆกับเราเพื่อผลประโยชน์ของเขาทั้งนั้นก็ให้คิดพิจารณาดีๆว่าอะไรที่คุณไม่ได้เสีย อะไรที่คุณได้คือความสุขคุณก็ทำไปแต่ถ้าอะไรที่คุณเสียคุณก็ทำไปมันตังของคุณมันชีวิตคุณ ถูกไหม ถ้าคุณไปอยู่ในรักซ้อนนะถามว่าในความรู้สึกอะมันมีความสุขไหมมันมีความสุขแต่มันไม่สุขมันสุขไม่สุดค่ะ มันเป็นสิ่งที่คาราคาซังในใจคุณรู้แต่คุณอาจจะไม่อยากพูด คุณไม่อยากบางทีคุณปล่อยวางอะลักษณะของคุณน่ะจากไพ่ของพระหัสนะดูมาหลายๆครั้งเจอสถานการณ์แบบนี้แต่ไพ่หลังๆของพระหัสเนี่ยเหมือนทำใจยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองเป็นได้แล้วอะ เหมือนถ้าเราจะเอาไปสิ่งนั้นที่เราจะเอาความทุกข์นั้นมาเป็นประเด็นกับชีวิตอะคุณก็อาจจะคิดว่าตัวเองคุณไม่สุขแต่พอเนิ่นนานไป พอมันเนิ่นนานไปคุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกหรือมองโลกในแง่อีกแง่หนึ่งได้นะจ๊ะโอเคไหม รักซ้อนก็ยังเป็นสถานการณ์ที่คลุมเครือไม่สบายใจแอบฝัง อะไรที่ลึกๆในใจที่ไม่มีใครได้รับรู้ค่ะ ขอไพ่แนะนำ ชีวิตดีอ่ะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเรียนรู้อะไรใหม่ๆอีกแล้วอ่ะระวังคนแทงข้างหลังด้วย คนแทงข้างหลังคนพูดจาว่าร้ายงานหนักงานเหนื่อยเงินเยอะ งานขยับขยาย จริงๆชีวิตตอนนี้มีความสุขดีถ้าคุณไม่คิดเยอะถ้าคุณไม่คิดเยอะชีวิตคุณช่วงนี้มีความสุขคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆคุณได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆคุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เดินทางคุณเดินทางแล้วคุณจะได้เงินเดินทางบ่อยๆแล้วคุณจะได้เงินมันเป็นการหมุนเวียนแล้วสบายใจด้วยแล้วก็มองอะไรมากยิ่งขึ้นด้วยเรียนรู้ตัวเองได้มากด้วยเห็นสัจธรรมของชีวิตได้มากด้วยเพราะฉะนั้นชีวิตช่วงนี้ดีอยู่นะถ้าคุณไม่คิดเยอะถ้าคุณไม่หงุดหงิดมากเกินไปโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอใครคอมเมนต์ขอให้ร่ำรวยขอให้ได้แฟนรอแฟนสวยๆนะจ๊ะสวัสดีค่ะ